สองสามสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวถนนคนเดินเมืองชุมแพนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ สวัสดีค่ะ
ค่ะได้
เราก็จะมาซื้อน้ำกับแม่ค้าคนสวยของเรานะคะ
ค่ะ
<laughs> อ่าเอาน้ำโค้กค่ะ
รับน้ำอะไรคะ น้ำโค้กนะคะ
น้ำโค้กค่ะ อ่า แก้วใหญ่หนึ่งค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้ยน้ำสวยงามเป็นตาแซบเป็นตาแซบโอ้ยมันไหลคนไข่กับงามน้ำก็เป็นตาหวานนะคะ แซบแน่แซบแน่นะคะ หาเงินก่อนบัดเทเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ หาเงินก่อนเด้อบัดเทเนี่ย
เชิญนะคะ
เชิญนะคะ ถนนคนเดินเมืองชุมแพ
ถนนคนเดินค่ะ
นะคะ
ทุกวันศุกร์นะคะ เทศบาลเมืองชุมอยู่หน้าเทศบาลเมืองชุมแพเรานี่แหละค่ะ
ถูก ค่ะ เป็นตาแซบเป็นตาแซบเป็นตาแซบหลาย
รับน้ำอะไรดีคะ
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะ ซื้อน้ำอะไรคะ รูปหล่อ <laughs> น้ำโค้กขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะจ๊ะ อ่า
โอเค โอเคยี่ห้าค่ะ
อาจ่ายตั งค่ะโหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ